สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูเมาส์ macro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Signo นะครับ ตัวนี้ก็เป็น macro ตัวรุ่นเล็กนะครับ ราคาประหยัดอยู่นะฮะ เป็น GM เก้าศูนย์เจ็ด อ่า Central นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีไฟเป็น อาร์ จี บี นะครับ ไฟตรงรอบเมาส์นะครับ แล้วก็มีโหมดไฟอยู่ สิบเอ็ด โหมดนะครับ ปรับ DPI ได้ถึง สี่พันแปดร้อย DPI นะครับ แล้วก็สวิตช์ได้ถึง ห้า ล้านครั้งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะฮะ ตามขอบด้านข้างของตัวเมาส์เป็น อาร์ จี บี ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดคร่าวๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เซ็นเซอร์ของ เจ็ดศูนย์สี่ อี นะครับ แล้วก็ปรับความละเอียด resolution ตั้งแต่ สองร้อย ถึง สี่ร้อย สี่พันแปดร้อย DPI นะครับ ถึงตัวนี้ปุ่มก็จะใช้ของ Huano Switch นะฮะ นี่แล้วก็บอกว่า Lifetime ห้า เมกนะ ห้าล้านครั้งนะฮะในการคลิกนะฮะแล้วก็มีปุ่ม Button โปรแกรม หก ปุ่มนะครับในการโปรแกรมมาโคร ก็เป็น ไฟรอบๆนี้ก็จะเป็น อาร์ จี บี ถ้ามี สิบเอ็ด โหมดเลยนะครับทั้งหมด แล้วก็พวกซอฟต์แวร์ในการ ปรับตั้งมาโครไฟก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Signo อันนี้ได้เลยนะครับ เอาละมาดู สินค้าด้านในกันนิดนึงนะครับ ตัว เมาส์รุ่นนี้ นะครับ เมาส์ตัวนี้ ก็เป็นสายถัก นะฮะ ถึงแม้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดแต่ก็เป็นตัวนี้สายถักเลยนะฮะ แล้วก็มีตัว กันสัญญาณรบกวนนี่นะครับ นะฮะ แล้วก็ นะครับ สายตัวนี้ก็ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะ ที่ให้ใช้กันนะครับ ถึงเมาส์ก็ โค้งเว้าเข้ารูปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะฮะ ก็จับกระชับได้ทั้งสองมือ นะฮะ สองมือจับได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเสียบดูไฟกันนิดนึงนะครับ เอาละอันนี้นะครับ นี่ นะฮะ ไฟก็จะขึ้นตาม ขอบข้าง นะฮะ แล้วก็ตัวโลโก้ของ Signo นะครับ ซึ่งตัวนี้ในการปรับโหมดไฟเราก็สามารถปรับได้ที่ตัวเมาส์เลยเหมือนกันฮะ จะมีปุ่มเนี่ย ปุ่มปรับโหมดไฟให้อยู่นะครับ อ่า จะลองกดดูนะครับ ดูโหมดไฟนิดนึง อ่านี่ก็ปรับเปลี่ยนไป โหมดไฟก็ปรับ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ นะ อ่าและนอกจากนั้นเราก็สามารถปรับเปลี่ยนในโปรแกรมได้อีกต่างหากนะฮะในโปรแกรมก็สามารถดาวน์โหลด ได้จากเว็บไซต์ของ Signo ได้เลยนะฮะ การปรับเปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ คุณภาพนี้สมคุ้มค่าคุ้มเกินราคานะครับตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดแต่สเปคนี้เหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เอามาให้รับชมรายละเอียดเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ